ตั้งแต่ทำทีวีในช่วงแรกๆทำบันเทิงเอเชีย
อืม
เอฟ โฟร์ ผมไม่รู้จักนะครับ ผมไปสัมภาษณ์งานพี่เขาถามมึงรู้จักป่ะ เอฟ โฟร์ อ่ะรู้จักครับรู้จักใครเป็นใครจำไม่ได้ครับ แค่สี่คนนะครับผมยังจำไม่ได้เลยแต่ว่าเราสัญญาครับว่าผมเรียนรู้ได้ครับพี่มันไม่ยากหรอกมันไม่ยากมันทำได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ไม่ได้ทำรายการหรือว่าทำคอนเทนต์ในแง่มุมที่เป็นประเด็นที่เราสนใจเลยครับ
อืม
ผมต้องเป็นโปรดิวเซอร์รายการแฟชั่นอย่างเงี้ยซึ่งคืออะไรวะเสื้อกางเกงเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลยแต่ต้องทำก็ไปศึกษากับมันกว่าจะได้ทำเรื่องหนังจริงๆเนี่ยเอาจริงๆผมไม่ได้เป็นคนเริ่มด้วยซ้ำไปครับในรายการ
อืม
Viewfinder เนี่ย Viewfinder ต้นตำรับมันไม่ได้เป็นของผมนะครับมันเป็นรายการในเคเบิลทีวี
ครับ
ในช่องในในเครือที่ทำอยู่
อืม
คนอื่นเขาทำมาก่อนแล้วก็ตัวรายการเนี่ยมันเลิกไปแล้วแต่ว่ากราฟิกรายการอะไรมันยังอยู่
ครับ อืม
มันมีปัญหานะวันหนึ่งทีมรายการบันเทิงเกาหลีเขาลาออกไปเพราะเขาทะเลาะกับผู้บริหารเอ่อผู้บริหารก็เลยมาคุยกับผมว่ากูต้องขึ้นรายการสดวันเสาร์นี้
อืม
ขึ้นอะไรได้บ้างผมว่าเออมีอะไรในคอมบ้างว่าหาที่มีอะไรนะดิมี title รายการถ้าขึ้นรายการสดต้องมี title ที่แล้วก็ต้องมีมีพวก ซี จี อะไรให้มันพร้อมใช้คือเราขึ้นแห้งๆไม่ได้มันมีเนี่ยมี
ฮะ
Viewfinder อยู่รายการหนังเอาปะถ้าพี่เอาพี่ต้องจัดพี่ต้องจัดด้วยแล้วเราก็จะรวมใครก็ได้ที่อยู่ในนั้นมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งจัดเป็นรายการสด
อืม อืม
แล้วก็เกิดรายการ Viewfinder ขึ้นมานะครับโดยที่จัดกันอยู่เนี่ยฉากหลังยังเป็นรายการเกาหลีอยู่เลยครับก็จะจัดกันไปแต่ว่าด้วยจังหวะจากคนบางอย่างมั้งครับที่ทำให้ตัวคอนเทนต์ในรายการนั้นน่ะตัวสกู๊ปมันมีสกู๊ปอยู่สกู๊ปหนึ่งที่อยู่ในช่วงรายการรายการก็เป็นเหมือนรายการแมกกาซีนหลังเลนอะไรเมื่อก่อนนะครับก็คือเป็นรายการแบบพูดถึงข่าวหนังมีวิจารณ์นิดหน่อยแล้วก็มันเหลือ
ครับ
gap อยู่ประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยผมก็เขียนสกู๊ปใส่ไปเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับพอมันอยู่ในเคเบิลทีวีอ่ะปล่อยไปแล้วใครได้ดูบ้างวะ
อืม
ไม่มีเช็ค feedback ก็ไม่ได้ครับ
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลยครับพอไปถามคนที่เขาทำ
อืม
satellite น่ะ
ครับ
ทาง พี เอส ไอ อะไรพวกเนี้ยว่ามันเช็คยังไงได้บ้างเขาก็บอกว่า rating box ของเคเบิลทีวีเนี่ย
สมจิตโทรมา
มันมีอยู่ประมาณจังหวัดละอัน
เมื่อตอนที่มินนี่หอม
นี่ถ้าเกิดว่าไอ้เชี่ยไม่ดูรายการเรานี่จะทั้งจังหวัดไม่ได้ดูเลยเนี่ยนะ
บอกพี่แดง จะเบิกตังค์พี่บูแล้วพี่บูไม่
ตัวเลขมันก็ไม่ได้สามารถวัดอะไรได้นะครับเราก็เออ
อา
ไม่รับสายอ่ะ
เขียนไปแล้วปล่อยไปเปล่าๆอย่างนี้มัน
ก็เลยสมจิตจะเบิกเยอะเหรอ
ใช่บอกว่ามันมา YouTube มันมาก็จริงครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้จัก
ผมว่าจะเบิกหกพันว่างี้
โอ้
อะไรมันหรอก
ไปทำทำบุญบ้านว่ะ
เรารู้แต่ว่า ใน
นั่น
เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทยูทูบดอทคอม
เขาบอกว่าบ้านนี้
เนี่ย เราเข้าไปดูวิดีโออะไรก็เจอเราอยากจะดูนีลอาร์มสตรองลงบนดวงจันทร์เลยเนี่ยมีหมดเลย
ไม่ค่อยดีอยู่แล้วไม่ค่อยดี
เนี่ยบอกไปดูอาจารย์เบียร์ก่อนแล้วค่อยไปทำนะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็ให้เราอัปโหลดวิดีโอได้เฉยเลย
เขาเลยบอกว่าโอ้
แล้วเราก็บอกทีมงานว่าเฮ้ยมึงก็เอาไปอัปโหลดในอันนี้แหละ
โทรไปเลย
อืม
เดี๋ยวกูสมัครให้
โอ้ยเหี้ย
เอาสกู๊ปในรายการใส่ใส่ไว้เวลาเราไปสัมภาษณ์งานที่อื่นเนี่ย
หกพัน เอาเงินไปให้ลูกกินขนมดีกว่าไหมโอ้มึงจะเชื่อไหมว่าคนที่เนี่ย
หรือว่าเราจะไปคุยกับคน อื่นแล้วอยากจะเปิดให้เขาดูเนี่ย
บอกมันไปดูอาจารย์
จะได้เปิดให้ดูง่ายๆ
เฮียหกพัน
พี่แววมี
ก็ใส่
เว้ย
ไหมเดี๋ยวผมจะเอาสร้อยมาไว้ให้ก่อนวะแล้ว
ไปนะครับใส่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 ไปโดยไม่ได้คิด
โห
ก็ขอผ่อนเดือนละ
อะไรเลยครับ
ลำบากละ
พันวะ
เลยจริงๆไม่ได้รู้ด้วยซ้ำไปว่าไอ้แพลตฟอร์ม
ก็เลยบอกไม่มี
YouTube นะวันนั้นเนี่ยโครงสร้างของมันคืออะไร
พี่มีแค่สองพันเองอ่ะไว้ใช้
มันรู้จริงๆคือวันที่ ทำสกู๊ปเรื่อง
ตบปากไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้คนที่บอกอ่ะไอ้สัตว์
Now You See Me ภาคสอง
เงินต้องคนไม่มีตังค์มึงให้ทำบุญบ้านเฮียอะไรต้อง
จำได้เลย ผมเขียนสกู๊ปเรื่อง คุณรู้ไหมว่ามายากลเคยผิดพลาดแล้วมันตายกันมาแล้วกี่คน
ตบปากมันเลยไอ้เฮียนั่นน่ะ ทำทำเฮียอะไรเอาเงินไปให้ลูกแดกขนมดีกว่าไหม
ไม่จะเป็นเรื่องแบบไอ้นั่นลงไปเอาตัวเองฝังไว้ใต้ดินถ้าจะหนีออกมาแล้วดินถล่มไอ้ตายอยู่ใต้ดินไอ้เดินบนลวดแล้วร่วงลงมาตายอะไรแบบนั้นนะครับเขียนไปด้วยความเมามันของตัวเอง
โอ้ตั้งห้าหกพันถ้ามึงรวยมึงก็ทำไปเถอะถ้ามึงไม่มีตังค์ทำทำเฮียอะไร มันมีเงินก็เพราะมันทำงานจะไปทำเจ้าที่มาให้เงินมันเหรอ
คนดูวันเดียวล้านกว่าวิวนะครับ
โอ้
ผมก็ผมก็โทรหาเพื่อนที่ทำรายการนี้ด้วยกันว่าเฮ้ยมึงได้เห็นป่ะสกู๊ปไอ้ไอ้
บ้าบอ สุดท้ายก็ได้ไปเลี้ยงไอ้เหี้ยเงินก็ได้ไปเลี้ยงคนอื่นเขาแดกเหล้าแดกอะไรกันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
Now You อะไรวะน่ะ ผมบอกเออกูเห็นละ สงสัยเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ป่ะ
ให้ลูกกินขนมดีกว่า
มันอันนี้มันเป็นตังค์ได้ไหมล้านกว่าวิวนี่มันจะกลายเป็นตังค์ยังไงได้มั้งวะทุกคนตอบผมมาว่าไม่รู้
หกพันก็ไม่พอเชื่อกูดิเดี๋ยวมันก็เซ็นเหล้าเซ็นอะไรเดี๋ยวสุดท้ายต้องไปจ่ายเพิ่มอีกอะ
ผมก็เลยลงมั่วๆนะครับลองดู แล้วสุดท้ายมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
มันก็เริ่มมีการ เออมีจำนวนคนดู
อืม
โดยที่ไม่ได้มีชื่อจีน Viewfinder ด้วยซ้ำไปนะครับก็บรรยายนี่แหละครับคลิปละตอน
คนแม่งก็ยังรับไม่ได้เรื่องนี้แม่งก็ยังบอกแล้ว
คลิปละหนึ่งอ่าหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งคลิป
ก็เหมือนงานศพอะ
อา ทีละหนึ่งตอน
แล้วก็ขึ้นไป
บอกไม่จัดได้ไหมไม่ได้เอาถึงโควิดทำไมไม่ได้ทำไมมันไม่จัดก็ได้อะ
แล้วมันก็ พอเริ่มเข้าใจระบบมันแอดช่อง AdSense อะไรพวกเนี้ยมันก็เริ่มมีข้ามเข้ามา
เขาห้ามพวกมึงทำไมไม่ไปก็ได้อะกลัว
เออมันได้นี่หว่าแล้วก็มันก็เริ่ม
มึงกลัวญาติมึงอะเป็นโรคเห็นไหมขนาดพ่อแม่มึงยังไม่กล้าไปงานศพเลยโควิดอะ
ถูกพัฒนาเนื้อหาไป ในรูปแบบต่างๆในช่องมากขึ้นเรื่อยๆ
เขาห้ามก็เอาแล้วไหนบอกไม่ได้อะ
จากวันนั้น Now You See Me สองเนี่ยกี่ปีแล้วครับคุณจีน
ทำไมมึงไม่ทำไมมึงไม่ค้านอ่ะมึงไม่ไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่อ่ะไอ้เหี้ยพ่อกูกูจะต้องไปงานศพ
โอ้จำไม่ได้เลยฮะ น่าจะน่าจะประมาณนั้นครับน่าจะประมาณนั้นนานพอสมควร
ครับ
เขาเผาให้
เอ่อช่วงแรกๆที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรายได้หลักอะไรนะครับก็ยังทำงานอย่างอื่นและทำงานหลักทำงานอะไรไป
ให้ นู่นน่ะอาสาเผาให้อ่ะ
เอ่อตอนที่ Viewfinder มันกลายเป็นรูปเป็นร่างจริงๆเนี่ย มันมันเกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ๆเราจัดรายการสด
อืม
เอ่อผมอะทำสกู๊ปอยู่อย่างนั้นอะอยู่นานพอสมควรแล้วก็จะมีคอมเมนต์จำนวนมาก
ครับ
ทั้งชมทั้งถามทั้งอะไรอะสารพัดเลยแต่ผมคุยกับทีมงานด้วยว่าเราไม่ตอบนะเราไม่ตอบคอมเมนต์มันก็ถามผมว่าทำไมอ่ะกูขี้เกียจสารต่อเถียง ถ้ามึงไปตอบแล้วมันไม่จบ
อา อาๆ
โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่ เข้ามาถามว่าตกลงไอออนแมนนี่ต้องอ่านว่าไอรอนแมนหรือว่าไอออนแมนกันแน่เนี่ยมันไม่จบ
อืม
นั้นเราไม่ต้องไปเถียงกับเขา แล้วเราก็เลยคุยกันว่าแล้วเราจะเราจะไม่โต้ตอบกับเขาเลยเหรอเราจะไม่มีแบบว่า two way communication อย่างนี้เลยเหรอ
มันก็คงรู้หรอมั้งว่า
ผมก็เลยบอกว่างั้น
จะเบิกเงินอ่ะมันเลยไม่รับ
เราก็เอาคอมเมนต์จากอาทิตย์ที่แล้วไง เอามาใส่ต้นคลิปก็จะมี
<laughs> มันคงรู้แหละว่าถ้าโทรไปต้องเบิกเงินอ่ะ
แล้วเราก็ตอบกูส้นตีนเขาไงตอบแบบบ้าๆบอๆเนี่ย
เชื่อดิ เพราะปกติมัน
อา
คนก็ชอบนะครับฝั่งที่ชอบก็ชอบฝั่งที่ลงมาตีก็ไม่ชอบ
ทำอะไรอย่างนี้มันต้องรับโทรศัพท์อยู่แล้ว
มันก็กลายเป็นแบบว่าเอ๊ะทำ
นอกจากมันรู้อ่ะเฮียจะเบิกเงินแน่เลยไม่รับแม่งหรอก
ดีว่าวะมันส่งผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
เอางี้ไหม เดี๋ยวเราสดดีกว่า
สำรองก็ไม่ได้เดี๋ยวเป็นปัญหานะเว้ย
เอามันสดได้แล้วนี่ตอนนั้น
บอกเลยเดี๋ยวสุดท้ายแม่งมันนั่น
รู้สึกว่า YouTube มันเพิ่งจะมีฟังก์ชันที่มันไลฟ์ได้
สำรองได้รู้นะ
ครับ
ผมก็คุยกับทีมงานว่างั้นสดดีกว่าเราถามว่าสดยังไง
ร้อยสองร้อยเหมือนวันนั้นอะ ร้อยเดียว
สดก็สดเลยก็มีอยู่ใบหนึ่งแปะเขียนว่า Viewfinder Radio
เนี่ย ก็ต้นกำเนิดหกพันมันก็มาจากสองร้อยมึงนั่นแหละ
แล้วผมก็เปิดไมค์แล้วผมก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
มันเคยได้มันก็ต้องเบิกอยู่แล้ว
แล้วมันก็มีคนเข้ามาฟังครับแล้วมันก็มีคนเข้ามาฟังจริงๆแล้วก็ โต้ตอบพอโต้ตอบแล้วก็เอ๊ะเราเอาอย่างอื่นมาเล่าแล้วก็มีนู่นนี่นั่นเข้ามาแล้วก็ทุกอย่างมันก็เริ่มขยายแล้วก็ถูกวางโครงร่างให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ ทำให้มีโอกาสได้ทำงานกับทางเมเจอร์
ครับ
เขาก็มาให้ทำรายการสดแบบเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบนี้ในเอ่อ YouTube ของเมเจอร์
อืม
แล้วก็เลยไปทำรายการให้เขาด้วยตัวรายการนั้นก็มันก็ถูกคุยในรูปแบบของธุรกิจที่ที่ที่เราออกแบบมานะครับเขาไม่อยากจ่ายตังค์เยอะเขาอยากจ่ายแบบให้มันพอมันมีเท่าไหร่มันจะพอไปได้มันได้ครับแต่มันก็น้อยไปหน่อยเนาะ
อืม
ก็เลยคุยกันว่างั้นก็จ่ายเท่านี้ไม่เป็นไรแต่เนื้อหาที่ได้มา Viewfinder ขอเอามาทำงานต่อนะเราก็เลยเอาข่าวที่เล่าอยู่ในรายการเมเจอร์นะครับเอามาหั่นเป็นข่าวเล็กๆๆๆๆแล้วก็จะโปรยมันไปในสกู๊ป Viewfinder
อืม
ไอ้นั่นแหละครับผมว่าอันนั้นนะมากกว่าที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันมีคอนเทนต์สม่ำเสมอแล้วก็เราเริ่มมองเห็นทางว่าโอ้มันทำแบบนี้มันเออมันทำแบบนี้ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว Viewfinder ก็เริ่มกลายเป็นเรื่องจริงจังขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ครับ Fast forward ตอนปัจจุบัน เอ่อ คุณ คุณจีเวลาทำงานเนี่ย ขั้นตอนการทำงานเป็นยังไง สมมุติเอาหนังเรื่องแบบ Mission Impossible อย่างเงี้ยแบบ
เอ่อขั้นตอนในขั้นตอนในการทำงาน
ผมชอบมากเลย <chuckles> เออ ตั้งแต่ต้องทำตั้งแต่ก่อน ก่อนหนังเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อา คุณจีมีตั้งแต่ดูไอ้ ไอ้ trailer แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อเอาเป็นเอาเป็นตัวรายการอย่างชัดเจนแล้วกัน
อาครับ
ผมมีตัวรายการที่ออกแบบออกมาเพื่อที่จะทำเพื่อพูดถึงหนังในช่วงเวลาต่างๆอย่างค่อนข้างชัดเจนครับผมเปิดรายการชื่อว่าช็อตต่อช็อตขึ้นมาเป็นรายการพูดถึงตัวอย่างหนัง
ครับ อืม ครับ
ก็เหมือน reaction นะครับแต่ผมไม่ reaction ผมรู้สึกว่า reaction มันทำยังไงวะทำไม่เป็น <laughs> คือผมรู้สึกผมว่าโหตื่นเต้นจังเลยอย่างเงี้ยเหรอผมทำไม่เป็นผมก็เลยเอางี้ละกันเดี๋ยวเราจะ
<chuckles>
cap ตัวอย่างเป็นช็อตๆนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็เอามาคุยว่าในตัวอย่างเนี่ยมันเห็นอะไรบ้างแล้วมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างดังนั้นทันทีที่ตัวอย่างออกมาเนี่ยเราก็จะมาทำไอ้นี่ก่อนช็อตต่อช็อตวิธีการก็คือผมก็ดูไปนะครับนั่งดูไปแล้วก็ตรงนี้มีอะไรถ้ามันเป็นหนังเก่ามันหนังที่มันต่อเนื่องแบบ
อืม
Mission Impossible เนี่ยสบายหมูมากเพราะว่ามันมีเรื่องให้พูดเยอะ
อืม
ทั้งเรื่องที่มันต่อมาจากคราวที่แล้วและเรื่องที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็มีได้ทั้งการให้ข้อมูลคนดูที่เขาจะลืมๆไปแล้ว
ครับ อืม
เราก็เทียบกับตัวเองแหละครับเป็นเราเราก็ลืม Mission Impossible เนี่ยตัวลืมเลยครับจำอะไรไม่ได้ตกลงครั้งที่แล้วใครตายบ้างนะอย่างเงี้ยเราก็มาทวนในในช็อตต่อช็อตแล้วก็โอ้พอเห็นตัวนี้แสดงว่าเดี๋ยวแม่งตายได้เลยไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ข้อมูลไปเป็นการแบบทั้งคาดเดาตัวอย่างแล้วก็อธิบายขยายความเพิ่มเติมของสิ่งที่มันอยู่ในตัวอย่างนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นช่วงก่อนหนังฉายนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะออกแบบเนื้อหาอื่นๆนะครับมันมันพอตัวรายการอ่ะมันถูกออกแบบมาให้สามารถเลือกใช้ได้เนี่ยมันสะดวกครับมันไม่ต้องคิดเยอะผมออกแบบรายการช็อตต่อช็อตเอาไว้ใช้กับตัวอย่างผมออกแบบรายการชื่อว่าอะไรยังไง
อืม
ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาอธิบายว่าในหนังเนี่ยมันอะไรนะยังไงนะมันก็จะสามารถอธิบายได้ทั้งที่ก่อนจะหนังเข้า
อืม
อะไรยังไงก่อนหนังเข้าคือ recap เช่น Mission Impossible เนี่ยแหละครับ success มากคนชอบ
อืม
เพราะว่าคนเหมือนผมเลยทุกคนก็ดู
ลืมไปหมดแล้ว <chuckles>
มันจำไม่ได้เลยครับมันนานมากนะ
มันเยอะ <laughs> ใช่
ตั้งแต่ภาคแรกอ่ะ
ตั้งแต่ Tom Cruise อายุน่าจะสัก สี่สิบ แล้วมั้งใช่ไหมครับสามสิบกว่ากว่า
สามสิบกว่าสี่สิบนะครับปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าเก้าร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับ
ๆเออ ใช่ครับ
ที่ มันกระโดดมาจากตู้ปลานั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันเก่ามาก
อืม
แล้วภาคใหม่มันก็ดันมาโฆษณาด้วยการบอกว่าเดี๋ยวมันจะเอาเก่าๆกลับมาเต็มเลยมันจะมีนะไอตัวละครไอที่อยู่ในห้องนิรภั